นี่ครับพี่น้องครับผม มายามมองครับ นี่ครับ มอง ป๊าดพี่น้อง <laughs> เขาอากลากอยู่บัดนี้ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ <laughs> เฮ็ดจังได๋บัดนี้ <laughs> เต็มเลย โอ้ย ทำยังไงทีนี้พี่ โอ้ มาดูนี่ โอ้ เดี๋ยว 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 ใส่ไว้แต่ตอนเช้านะ เดี๋ยวถอดกางเกงก่อนนะครับผม ไปดูกัน โอ้ นี่ครับผม บรรยากาศน้ำท่วมครับพี่น้อง อาจจะเว้าไทยแน่ลาวแน่นะครับผม เพราะว่ามันเว้าคนละภาษานะครับผม ทางบ้านเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าหลายปานใดครับ ป๊าด ผมปลดยังไงหมด โอ้ย ดู ป๊าด โอ้ย ทำยังไงทีนี้ โน่นยาวไปถึงโน่นเลยทีนี้ งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปซื้อมองห่างมานะครับ มีแต่มองถี่บัดนี้ โอ้ย ตาย งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ทำยังไงทีนี้ เอาไปปลดที่บ้านเลยบ่ โอ้ย ยืนปลดที่นี่น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับผม ยืนปลดน่าจะโดนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมองถี่ครับผม มองถี่ 3 เซนเนาะ ว่าติดบ่เนาะครับผม มองถี่ โอ้ย มองห่างนะครับผม เบิ่งมองห่าง 3 เซนว่าติดบ่เนาะ เบิ่งครับผม โอ้ โอ้ ติดอยู่ครับผม ปลาเข็งใหญ่พุ้น โอ้ ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลยครับผม ยามไปอีกเบิ่งแหน่จักหน่อยครับ โอ้ พุ้นครับผม บ่ค่อยติดปานใดก็โอเค ไคแน่นะครับผม บ่ค่อยติดก็ถือว่า <laughs> บ่ปลดเสียเวลานะครับพี่น้อง ไปครับผม ขออนุญาตปลดฝามองกันครับพี่น้อง ครับ ปลดฝามองนำกันครับพี่น้อง โอ้ หลายคักพุ้น บ่อนเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับ พาไปเบิ่งเนาะครับผม สิปลดได้อยู่บ่เนาะ เนาะ มันเยอะจริงๆนะพี่น้อง นู่น เต็มเลย ปลดไม่หวาดไม่ไหวนะครับผม ครับ นี่ โอ้ ทำยังไง <laughs> นี่ เอา ดูไปก่อน มีปลาอะไรบ้าง โอ้ ปลาขาวก็มี นี่ปลาขาว ปลาขาว เออ ปลาขาวก็มีอยู่ ครับพี่น้องครับผม โอ้ <laughs> บ่รอดแน่มื้อนี้ ครับ เนาะ ครับผม โอ้ เอา ทางนี้บ่หลายปานใดครับพี่น้อง ไป พอปลดได้อยู่ดอกทางนี้ แต่ว่าทางนั้นหลายคักครับ ค่อยๆ ปลดไปนะครับผมพี่น้อง ปลามองครับผม ปลามองน้ำหลายคักพี่น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตปลดปลามองนะครับพี่น้องครับ อุ้ย อุ้ย พุ่น พุ่น <laughs> นะครับ พุ่น เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้ย คนหลายคักพี่น้องพุ่น เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะ คน นี่ก็พี่โอนครับผม พุ่น กำลังยามมองคือกัน ครับ <laughs> ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวถ่ายอย่างไรมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องครับผม ว่าได้หลายได้น้อยเนาะ ครับพี่น้อง <laughs> สะออนเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจครับผม กดติดตามให้เด้อครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม พุ่นครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งยามมองใหญ่ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม สวัสดีเด้อครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ